ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สูตรหวยฮานอยนะคะ เราก็ทราบผลฮานอยกันแล้วนะคะ ก็ออกกันที่980นะคะ ข้างล่าง83นะคะ ในชุดเด่นนะคะ4 5 6และ0นะคะไปเข้าในชุด0กันนะคะ ในคู่ชุดนะคะก็จะมีที่40 50 60นะคะ และ ไม่มีที่0880นะคะ ในสาย ที่8นะคะ84 85 86ก็ไม่มีที่83นะคะเพื่อนๆก็ขออภัยนะคะกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะมาคำนวณกันในงวดใหม่กันเลยนะคะ ในวันที่16นะคะ สิงหาฮานอยนะคะ ในสูตรเราจะใช้ในการคำนวณนะคะก็คือตัวนี้นะคะ มันจะเป็นในชุดเดิมอีกแล้วนะคะ5บวก9นะคะ เท่ากับ14นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น5เป็น6 6บวก5เท่ากับ11นะคะ ก็ ทดไปเลยนะคะ098นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับในคู่ชุดกันนะคะ มันอาจจะเป็นสูตรเหมือนคล้ายๆตัวเดิมนะคะตอนนี้ ในคู่ชุดที่4นะคะ41 40 49 48นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ51 50 59 58นะคะ ชุดที่6นะคะ61 60 69 68นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมแอดคำนวณ ชุดเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ในสูตรมันเป็นแบบนี้นะคะ แอดไปหาเลขในสูตรที่เขาออกผลมาแล้วนะคะแอดก็เอามาไปคำนวณนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันในชุดที่เราจะเล่นนะคะ แอดจะให้วิ่งกันที่9 8 0นะคะ นี่จะมีในชุดนี้นะคะเลข ในชุดวิ่งนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแอดจะให้เด่นในชุดไหนกันนะคะ ขออภัยนะคะไม่เห็นตัวเลขนะคะ เราจะเน้นกันในชุด0กันอยู่นะคะ08เราจะเน้นกันในชุด8นะคะ เด่น8รอง0นะคะ ในชุดสาย8ของเราก็จะมีที่84 85 86นะคะ ในชุด0นะคะ เราจะเน้นกันที่06นะคะ และ05นะคะ แอดจะให้เพื่อนๆอีกหนึ่งชุดนะคะ อีกหนึ่งชุดแอดขอเลือกที่49นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์คะมันเป็นตัวเดิม ในสูตรมันเป็นชุดนี้นะคะ เพราะว่าแอดไปเอาเลือกมาแล้วนะคะ ในคำนวณ ในตัวเลขที่เราจะคำนวณมันมีชุดนี้นะคะ มันก็อาจจะซ้ำกับเลขตัวเดิมนะคะมันก็เลยทำให้แบบ มาออกในชุดตัวเดิมอย่างนี้นะคะ มัน เพราะว่า หลักที่แอดเอามาคำนวณมันเป็นหลักตัวเก่านะคะ มันก็เลยต้องออกมาในชุดนี้กันนะคะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะที่ ในสูตรเราไม่มีนะคะที่08นะคะและที่ชุดสาย8นะคะ มันจะมี4884ใช่ไหมคะมันออก83นะคะก็คือเฉียดไป1แต้มนะคะ เราก็ไม่ได้เข้านะคะเราเฉียดกันไป ในงวดนี้เราก็จะมาเล่นกันในสายนี้กันต่อนะคะก็คือสาย8นะคะ84 85 86นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี94 50 60นะคะ คิดว่า0ยังต้องมาอีกนะคะเพราะว่างวดที่แล้วยังเข้า0กันอยู่นะคะ อันย้อนเก่าของแอดอยู่ไหนนะ มันยังติดกันที่0ในชุด06ใช่ไหมคะ มาต่อ08นะคะ นี่ก็จะไม่แน่ใจว่าเขาจะมา05หรือ06หรือ04นะคะ ก็ ติดตามรับชมกันในวันพรุ่งนี้นะคะกับผลฮานอยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ เราก็จะลาคลิปนี้กันไปนะคะ ในสายเน้นนะคะแล้วก็จะเน้นกันในชุดนี้นะคะ ชุด8กับ0นะคะ แอดว่า9มันก็น่าจะมาอยู่นะคะเพื่อนๆเราก็ กันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า9มันอยู่หลักร้อยนะคะ มันน่าจะมีสิทธิ์มาแต่ว่า8มันน่าจะมากว่านะคะ8กับ0มันเป็นไปได้นะคะที่ว่าจะมา สูงนะคะ ค่ะเมื่อวานแอดก็ยัง ให้เพื่อนๆติดที่0อยู่นะ4 5 6แอดยังติด0ต่อให้เพื่อนๆนะคะเพราะว่าแอดคิดว่าโอ๊ยมันต้องมาแน่ๆนะคะเนี่ย สองจิตสองใจอยู่นะคะว่าจะมาไหมนะคะเนี่ย แอดถึงได้ติดเป็นที่4 5 6และ0นะคะมาจริงๆนะคะ อย่างที่แอดสังหรณ์ใจไว้เลยนะคะ นี่ก็งวดนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการคำนวณสูตรนะคะ แอดก็ฝากฮานอยกันไปนะคะ ดูเป็นแนวทางไปกันก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากนะคะตอนนี้ เห็น ในเลขแอดเข้า นะคะ เราก็ลงทุนกันแบบน้อยๆนะคะอย่าไปลงทุนเยอะนะคะ จังหวะดีๆแล้วค่อยลงทุนเยอะนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ